สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์ณัฐพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ กับวิชาลูกเสือนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือประเภทของเพลิงไหม้นะครับ ว่ามีกี่ประเภท และจะมีประเภทอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูประเภทของเพลิงไหม้นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าการเกิดเพลิงไหม้เกิดจากอะไรนะครับ ไฟเกิดจากการรวมตัวของสามองค์ประกอบนะครับ ก็คือ หนึ่ง เชื้อเพลิง
Fuel.
ซึ่งจะอยู่ในสภาพของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะครับ สอง อากาศออกซิเจน
Oxygen.
ซึ่งมีอยู่ในอากาศประมาณนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ และ สาม ความร้อน
Heat.
พอเพียงที่จะติดไฟได้นะครับ ประเภทของเชื้อเพลิงนะครับ เพลิงไหม้ประเภท เอ นะครับ ก็คือเพลิงไหม้ประเภทนี้เกิดจากเชื้อเพลิงธรรมดาที่ติดไฟง่ายนะครับ เช่น ไม้ ผ้า กระดาษ ขยะ พลาสติก ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่พบในอาคารที่พักอาศัยโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งเพลิงไหม้ประเภทนี้สามารถดับด้วยน้ำเปล่าได้ เพลิงไหม้ประเภท บี นะครับ เป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลวติดไฟ มีส่วนประกอบพื้นฐานเป็นน้ำมันดิบ เช่น น้ำมันก๊าซ น้ำมันเบนซิน และก๊าซไวไฟนะครับ เช่นนะครับ บูเทน หรือโพเทน โดยเชื้อเพลิงเหล่านี้นะครับ พบได้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเชื้อเพลิงน้ำมันหล่อลื่น ไปจนถึงการผลิตสีบางชนิด เชื้อเพลิงประเภท บี จะสามารถลุกไหม้ได้นาน เมื่อมีออกซิเจนอยู่รอบๆ การดับเพลิงไหม้ประเภทนี้จึงต้องกำจัดออกซิเจนโดยรอบออกก่อนนะครับ เพลิงไหม้ประเภท ซี นะครับ เป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ยังมีกระแสไฟอยู่ในอุปกรณ์ ที่มีกระแสไฟไหลผ่านอยู่ตลอดเวลาทำงานนะครับ เช่น มอเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวแปลงไฟฟ้า เป็นต้น เพลิงไหม้ประเภท ดี นะครับ เป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากเชื้อเพลิงที่เป็นโลหะติดไฟได้ เช่น ไทเทเนียม แมกนีเซียม อลูมิเนียม โพแทสเซียม เป็นต้นนะครับ เป็นเพลิงไหม้ที่สามารถดับด้วยน้ำเปล่าได้ เพลิงไหม้ประเภท เค เพลิงไหม้ประเภทนี้เกิดกับเครื่องครัว น้ำมันที่ใช้ในครัว ไขมันสัตว์ ไปจนถึงของเหลวที่ใช้ในการประกอบอาหาร ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่พบได้ในครัวและร้านอาหารทั่วไป วิชาลูกเสือในสัปดาห์นี้ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ